Hello, today we are at Saeng Wiman Village, Khong Noi Sub-District, Pak Phanang District, Nakhon East Thammarat Province. Today we take the audience to meet the life story of a small community called Saeng Wiman Village, a Muslim community that was surrounded going with to her religion. Let it start at which the story today.
ส้มโอแสงวิมานตัวจริงเลยนะคะ ตรงสามแยกตรงนี้นั่นเอง
คุ้มแล้วที่ได้สองลูกนี้
สินค้าของร้านกะนะคะ ก็จะมีเป็นส้มโอทับทิม เป็น signature ของร้าน เดี๋ยวเรามาโชว์
ครับผม ชื่อนะครับนายอิมรอนแสงวิมานนะครับ อายุ 60 ปีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นประธาน ศูนย์เรียนรู้ส้มโอทับทิมสยามบ้านแสงวิมานนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาของหมู่บ้านแสงวิมานนะครับ บ้านแสงวิมานนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 13 ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อาชีพหลักของที่นี่ก็คือการทำนานะครับ แต่แสงวิมานก็นำความรู้ที่ได้จากตอนอยู่ที่ปักลัดนะครับ ก็คือนำมาทำเป็นสวนยกร่องนะครับ ซึ่งก็เป็น ที่เดียวที่แรกนะครับที่มีการ พัฒนานะครับจากดินเหนียว ซึ่งสามารถที่จะปลูกพวกไม้ผลได้นะครับ ซึ่งในช่วงแรกนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการยกร่องแล้วนะครับ ก็มีการพัฒนาในเรื่องของการปลูกส้มเขียวหวานนะครับ ซึ่งเป็นพืชดั้งเดิมนะครับที่อยู่ทางโน้นก็คือเป็นส้มบางมดนะครับ เราก็ปลูกได้อยู่หลายปีนะครับ แต่ก็มีปัญหาในเรื่องของ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อที่เจาะผลนะครับ ก็ทำให้ผลร่วง ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้นะครับ เรื่องของต้นทุนก็สูงขึ้นเรื่องของการทำลายนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะมี หนทางนะครับในการที่จะ ทำพืชตระกูลส้มนะครับ มีความเหมาะสมก็คือเรานึกถึงส้มโอนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางจากกรุงเทพมานครนั้นนะครับเราก็ผ่านแถวอำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมซึ่งที่นั่นมีการปลูกส้มโอกันนะครับเราก็นำเรื่องของพันธุ์ขาวพวงนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ปากนังนั้นนะครับเป็นชุมชนชาวจีนอยู่ซึ่งชาวจีนนี่ชอบนะครับในการที่จะนำผลไม้โดยเฉพาะพวกส้มโอนะครับนำในพิธีกรรมทางศาสนานะครับซึ่งนะครับจะมีส้มโอพันธุ์ขาวพวงนั้นจะมีจุกนะครับแต่เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว ตรงนี้นั้นนะครับก็ตามความต้องการของตลาดในช่วงนั้นก็ยังดีอยู่นะครับต่อมาความนิยมของส้มขาวนั้นก็หมดไปนะครับเราก็นิยมมาเรื่องของส้มสีนะครับเราก็เลยนำพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ ขาวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มี พวกพันธุ์ขาวทองดีนะครับนำมาปลูกในที่นี้นะครับแต่สุดท้ายก็คือเรื่องของพันธุ์ทองดีนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของท้องตลาดจะเป็นเนื้อสีชมพูนะครับ แต่ข้อเสียก็คือในเรื่องของ ผล เรื่องของรูปทรงนะครับก็คือพันธุ์ทองดีนั้นจะมีเป็นทรงกลมนะครับซึ่งตาม ค่านิยมนั้นนะครับเขาต้องการที่ส้มเป็นส้มจุกนะครับคือจะมีเป็นพวงเป็นจุกอยู่ที่ผลส้มนะครับ ทีนี้เราก็มีญาติพี่น้องอยู่ทาง จังหวัด ปัตตานีด้วยนะครับเราก็เลย นำพันธุ์ส้มจากปัตตานีมานะครับซึ่งทางที่นู้นเขาเรียกเป็นพันธุ์ปูโกนะครับนำมาปลูกในที่นี้นะครับ ทีนี้ปลูกปรากฏว่ามันมีข้อดีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือส้มพันธุ์ปูโกนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของจะมีจุกด้วยนะครับส่วนเนื้อในจะเป็นสีแดงซึ่งก็ตรงตามความต้องการของตลาดนะครับตลาดนี้ต้องการเนื้อสีแดงและต้องการจะเป็นจุกนะครับเมื่อเรานำมาที่นี่แล้วนะครับ เราก็ทำเรื่องของการตลาดซึ่งการตลาดนั้นนะครับเราก็ เนื่องจากว่ามันพอมาปลูกที่นี่แล้วเนี่ยนะครับ รสชาติต่างๆมันก็เหมือนกับที่เดิมนะครับเราก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนแรกเราก็ชื่อใช้คำว่าพันธุ์มรกตก่อนนะครับอาจจะเป็น เรื่องของผิวนะครับซึ่งมีสีเขียวเข้มนะครับและเราก็เปลี่ยนมาเป็นพันธุ์สีชมพูบ้างสุดท้ายนะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็นพันธุ์ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับทับทิมก็แปลว่าสีแดงสยามแปลว่าประเทศนะครับเราก็ใช้ตรงนี้มานะครับจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้ก็มีการปลูกกันโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอปากพนังซึ่งเราก็จดทะเบียนเป็น เครื่องหมาย GI นะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมาในอาชีพคร่าวๆนะครับทีนี้ในบ้านแสงวิมานนี่นะครับ มันก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ที่พูดไปทั้งหมดคือเป็นส่วนของเขตน้ำจืดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเขตน้ำเค็มนะครับเรียกว่าพี่น้องทางปากทะเลเนี่ยนะครับทีนี้น้ำเค็มเนี่ยจะมาปลูกส้มโอก็คงไม่ได้นะครับก็เลยทำเป็นเรื่องของอาชีพประมงนะครับมีการปรับพื้นที่นะครับจากพื้นที่ที่เป็นที่รกร้างนะครับเราก็มาทำเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ทำเป็นนากุ้งนะครับทำเป็นบ่อขึ้นมานะครับเราก็เลี้ยงพวกปูนะครับพวก กุ้งนะครับพวกปลาต่างๆนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็ทำประมงอาชีพชายฝั่งนะครับนี่จะเป็นการทอดแหการปักแล้วการหาปลาตามลำคลองแล้วก็มีการทำยอทำอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ทำให้อาชีพนะครับชาวบ้านแสงวิมานนั้นก็มีการพัฒนาทั้งสองรูปแบบตามสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งแสงวิมานเรานะครับ เราก็พัฒนาตั้งแต่อดีตมาจนตั้งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีหมู่บ้านข้างเคียงต่างๆ ก็นำความรู้นะครับที่พวกเรา ทำมานั้นนำไปประกอบอาชีพ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ก็มีการศึกษาดูงานค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในเรื่องของการทำสวนส้มโอบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็พยายามผนวกกันในเรื่องของระหว่างการทำสวนส้มโอกับ การทำอาชีพประมงนะครับ เราก็เลยมีโครงการเรื่องของโครงการท่องเที่ยวนะครับโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งเราใช้สโลแกนของหมู่บ้านว่าโครงการกินส้มชมเลนะครับ ก็คือก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลนั้นนะครับ เรามาเที่ยวสวนก่อนนะครับ มาดูเรื่องของอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับ เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ก็มีอยู่บางส่วนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ แดดร่มลมตกเราก็นำไปสู่ทะเลนะครับ ไปดูเรื่องของการประกอบอาชีพประมงนะครับ เรื่องของตาม พื้นที่ต่างๆนะครับที่การมีการประกอบอาชีพเป็นประมงชายฝั่งนะครับ อันนี้ก็ความเป็นมาคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับหมู่บ้านแสงวิมาน
How was it? We got to call the story of the Muslim community of Saeng Wiman Village before we parted. We invite the all day to come that's at shop at Saeng Wiman Village.
เชิญเที่ยวชิมช็อปบ้านแสงวิมาน